เอาไปไหนกันไปไหนกัน ฮะอัดฟางเหรอโอ้ โอ้สายัน วันนี้สายันมาอัดฟางครับผม ทีมงานฮะ โอ้โห ได้เครื่องอัดฟาง มาใหม่นะ หลังจากบิวเสร็จแล้วครับผม โอ้ สาขาเลยเนี่ยโอ้ เอาซิ่งหน่อย โอ้ยหนุ่มรถไถ สุดจัดจริง ทีมงานมาอัดฟางครับผม อัดฟางด้วย ขนฟางขายด้วยฮะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาตามชมฮะ โอ้โห เอาเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย โอ้ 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 ดีครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ สายันเขา มาเกี่ยว วันนี้ก็น่าจะ พออ่านได้แล้วนะครับผมฮะ นี่2 ไร่ครับผม2 ไร่ข้าวนาปรัง สายันนี่
ทางลงก่อนได้ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
เล่นทุกอย่างเลยนะ อัดฟาง ทั้งอัดฟางทั้งเกี่ยวข้าว
ทางลง
ฮะเอา
แข่งเท
แข็งไหมชิดลงชิดๆได้ไหมล่ะ
ลงได้ปะ
ใครสนใจ เจ้าเครื่องอัดฟางตัวนี้ก็ สายันขายอยู่เหมือนกันนะ ไม่ถึงแสน ราคาหลักหมื่นครับผมต่อรองกันได้ ฮะ
สูงเลย
เฉียงเฉียงหน่อยไหมลงเฉียงเฉียง ลงมาทางนี้ ตอนนี้บล็อกน่าจะเท่ากันกับบล็อกคูโบต้านะ โอ้
เดี๋ยวจะไปที่ร่ม
เอา โอ้ เอาวัยรุ่นเป็นไงสงสัยอะไร ฮะ
มันเท่ครับ
เท่ไหม โอ้ เฮ้ย ลงได้ไหมเอ่ย
ยันเกินแล้วนี่แหละลูกพี่
ฮะ เดี๋ยวถอยไม่ได้นะเฮ้ย ฮะ <laughs> เออ สูงเกินเหรอ อ๋อ
ก็บนล้อนี่ก่อนนี่ ก็บนล้อนี่ก่อนดิ
ตัวนี้เป็นเครื่องอัดของชื่ออะไรยี่ห้ออะไรนะ
เวลเกอร์ครับ
เวลเกอร์ครับผม
ตามไอ้หนุนล้อตรงนี้ไหมน้อง
สายันเปิดราคาไว้อยู่ที่ 80,000 80,000 ต่อรอง อ่ะ
ประมาณนี้ก็ได้
ลองอัดดู
พอดีอยู่ร้อยเชือกก่อน
ฮะ
ไม่ร้อยเชือกเลย
ร้อยเชือกก่อน
ครับ
เอาจัดไป โอ้โห
ดูพี่เลี้ยง
ตัวนี้ก็เช็คมาเยอะเหมือนกันนะก็สวยใหม่อะไรใหม่บ้างนะ
โซ่ใหม่
โซ่ใหม่ด้วย
โซ่นี้ใหม่
นี่ร้อยเชือกแล้ว
อันแรกอันแรกนะ แต่เรื่องนี้ ไปก่อนอันแรกก่อนดูอันแรกมาทางนี้ อัน ข้างหน้าด้วยข้างหน้าด้วย
เอาเดี๋ยวร้อยเชือกก่อนนะ ตอนนี้ก็ เครื่องอัดฟางของสายันนะครับ ก็ โอเคอยู่ครับผม ทำได้อยู่ นี่ ใครสนใจก็ ต่อรองพูดคุยได้ครับผม นี่ คลอดมาแล้วครับ เฮ้ย เอา หน่วยขนฟาง ไอ้หนุ่มอีแตนซิ่งฮะ เอากุญแจเลยครับ มา เอาฟางขึ้นเลย โอ้โห นี่มันสุดยอดจริงๆครับผมนี่
ไม่รับมาเลย
เหรอ
กลับไปเอา
เออ
จอดไว้นานลืมรับใบมีด ตัดไหม
ตัด ไม่ตัดเหรอ
ครับ มันใบมีดมันไม่ได้รับมา
อ๋อทำไงอ่ะ
ครับมันจอดนานแล้วไม่ได้รับมา
ต้องหามีดแล้วแหละ
อ๋อเดี๋ยวก่อน
<laughs>
ตัดเชือกไม่ขาด
เอาตัดก่อน เอา
เชือกมันไม่ขาด
โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ ฮะ อะไรใช้แรงงาน สาวออนหน่อยเอา เอาโอ้ สุดยอด พอแน่นอน รับรอง เขียวน้ำหนักลงแน่ เอามาชมบรรยากาศการอัดฟางวันนี้ฮะ เวลาหมดเวลาครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ เบาๆเบาๆเบา เฮ้ย เฮ้ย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  เสร็จงานก็ ลูกค้าจองไว้เลยครับผมดิ จองไว้แล้วนะครับ แปลง2 ไร่ครับผม2 ไร่ได้กี่ก้อนนะ40 ก้อน โอเค เอา จวดๆครับผม